เรื่อง ทศนิยม สวัสดีครับน้องๆ พอจะจำกันได้ใช่ไหมครับว่าเราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันมาแล้ว วันนี้พี่เอ็มจะพาน้องๆไปรู้จักกับทศนิยมสองตำแหน่งจะเป็นอย่างไรนั้น ตามพี่เอ็มไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาทบทวนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันก่อนดีกว่าครับ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนเป็นหนึ่งในสิบของรูป ส่วนที่ระบายสีเป็นหกในสิบของรูป หกในสิบเขียนเป็นทศนิยมได้ อ่านว่า ศูนย์จุดหก หรือเศษหกส่วนสิบ จุดที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหกเรียกว่าจุดทศนิยม นั่นเอง ส่วนที่ระบายสีเป็นสามในสิบของรูปทั้งหมด สามในสิบเขียนเป็นทศนิยมได้ อ่านว่า ศูนย์จุดสาม หรือเศษสามส่วนสิบก็ได้ครับ รูปวงกลมห้ารูป แต่ละรูปแบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน จะเห็นว่ามีวงกลมที่ระบายสีทั้งหมดสี่รูป กับอีกสามส่วนในสิบส่วนเท่าๆกัน อ่านว่า สี่จุดสาม นั่นเอง ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับทศนิยมสองตำแหน่งที่มีค่าน้อยกว่าหนึ่งกันดีกว่าครับ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบ่งเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกัน และแต่ละส่วนเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยของรูป จากภาพส่วนที่ระบายสีฟ้าเป็นยี่สิบเจ็ดในหนึ่งร้อยของรูป ยี่สิบเจ็ดในหนึ่งร้อยเขียนในรูปทศนิยมได้ อ่านว่า ศูนย์จุดสองเจ็ด จากภาพ ส่วนที่ระบายสีฟ้าเป็น เก้าในหนึ่งร้อยของรูป เก้าในหนึ่งร้อยเขียนในรูปทศนิยมได้ อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้า ครับ ต่อไปเรามารู้จักกับทศนิยมสองตำแหน่งที่มีค่ามากกว่าหนึ่งต่อเลยครับ จากภาพ ส่วนที่ระบายสีฟ้าเป็นสองรูปกับ สามสิบห้า ส่วนในหนึ่งร้อยของรูป สอง กับ สามสิบห้า ในหนึ่งร้อยของรูป เขียนในรูปทศนิยมได้ อ่านว่า สองจุดสามห้า ครับผมจากภาพ ส่วนที่ระบายสีฟ้าเป็นสองรูปกับเจ็ดส่วนในหนึ่งร้อยของรูป สอง กับเจ็ดในหนึ่งร้อยของรูป เขียนในรูปทศนิยมได้ อ่านว่า สองจุดศูนย์เจ็ด ต่อไปเรามาดูการเขียนทศนิยมสองตำแหน่งให้อยู่ในรูปกระจายกันครับ สี่ร้อยแปดจุดหกห้า สี่ ในหลักร้อยมีค่า สี่ร้อย ศูนย์ ในหลักสิบมีค่า ศูนย์ แปด ในหลักหน่วยมีค่า แปด หน่วย หก ในหลักส่วนสิบมีค่า ศูนย์จุดหก ห้า ในหลักส่วนร้อยมีค่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้น สี่ร้อยแปดจุดหกห้า สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ครับ สี่ร้อย บวกด้วยศูนย์ในหลักสิบ บวกด้วยแปดในหลักหน่วย บวกด้วย ศูนย์จุดหก ในหลักส่วนสิบ มีค่า ศูนย์จุดหก บวกด้วย ห้า ในหลักส่วนร้อย มีค่า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ลองมาดูกันอีกตัวอย่างนะครับ เก้าสิบสามจุดหนึ่งสี่ สามารถเขียนในรูปกระจายได้ดังนี้ครับ เก้าสิบ บวกด้วยสาม บวกด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดศูนย์สี่ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการเขียนทศนิยมสองตำแหน่งให้อยู่ในรูปกระจาย ต่อไปเรามาดูการเปรียบเทียบทศนิยมกันครับ ซึ่งการเปรียบเทียบทศนิยมให้เปรียบเทียบจำนวนหน้าจุดทศนิยมก่อน ถ้าเท่ากันจึงเปรียบเทียบจำนวนหลังจุดทศนิยม ลองมาดูตัวอย่างกันเลยครับ การเปรียบเทียบทศนิยม เก้าจุดสอง กับ เก้าจุดเจ็ด ให้เราสังเกตตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อนนะครับ จะเห็นว่า เก้า เท่ากับ เก้า จากนั้นดูหลักส่วนสิบ สอง น้อยกว่า เจ็ด ดังนั้น เก้าจุดสอง น้อยกว่า เก้าจุดเจ็ด ครับ ซึ่งถ้าเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ก็ให้เปรียบเทียบจำนวนหน้าจุดทศนิยมก่อน ถ้าเท่ากันจึงเปรียบเทียบจำนวนหลังจุดทศนิยมในหลักส่วนสิบ ซึ่งถ้ายังเท่ากันอีก จึงเปรียบเทียบจำนวนในหลักส่วนร้อยตามลำดับ จากตัวอย่างนี้ สิบสามจุดสี่ห้า กับ สิบสามจุดสี่แปด หน้าจุดทศนิยม สิบสาม เท่ากับ สิบสาม
หลังจุดทศนิยมหลักส่วนสิบเท่ากัน คือ สี่ หลังจุดทศนิยมหลักส่วนร้อย คือ
ห้า น้อยกว่า แปด ดังนั้น สิบสามจุดสี่ห้า น้อยกว่า สิบสามจุดสี่แปด ตัวอย่างถัดมา สามสิบหกจุดเจ็ดสอง กับ สามสิบหกจุดสองเก้า หน้าจุดทศนิยมคือ สามสิบหก เท่ากับ สามสิบหก
หลังจุดทศนิยมหลักส่วนสิบ คือ
เจ็ด มากกว่า สอง ดังนั้น สามสิบหกจุดเจ็ดสอง มากกว่า สามสิบหกจุดสองเก้า ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องทศนิยมในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับพี่เอ็มหวังว่าบทเรียนในวันนี้จะเป็นพื้นฐานในการเรียนขั้นต่อไปสำหรับน้องๆนะครับ ครั้งหน้าพี่เอ็มจะมีความรู้อะไรมาฝากน้องๆอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ